สวัสดีครับ ท๊อฟฟี่สามบาทห้าสิบครับผวาหน้ากล้องวันนี้นะครับ ท๊อฟฟี่กำลังเดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมมีนัดกับ ชาวดาวนะครับเอาไว้ที่ เขากะลานครสวรรค์แต่ตอนนี้เขากะลาเขายังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็ยังไม่อนุญาตให้บุคคล ได้ขึ้นไปนะครับผมเราก็จะทำการ ขึ้นไป ใกล้ที่สุดนั่นก็คือ สอคอบรานะครับซึ่งเป็นค่ายลูกเสือแล้วก็เป็นสถานที่พักซึ่งธีมของเขาเนี่ยก็ชัดเจนครับ กางเต็นท์ดูดาว สังเกตการ ufo นะครับของจ่าหนุ่มสอคอบบ้านะครับนะครับรหัสชาวดาวของพวกคุณที่จะยืนยันให้ผมดูก็คือตัวเลข หนึ่งเจ็ด หรือ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าเจอตัวเลขนี้เพื่อเป็นการยืนยันผมไปถึงที่หมายแล้วก็พร้อมเจอคุณแน่นอนนะครับชาวดาวครับขอรหัสยืนยันเริ่มได้ครับ นี่รหัสยืนยันมาแล้วนะครับรหัสยืนยันมาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ครบเลยนะครับ อาจจะเรียงไม่ถูกจุดแต่ครบนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรื่อยๆครับมา ตามคำขอนะครับยืนยันนะครับ ด้วยรหัสของเรานะฮะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ เมื่อคืนนี้ผมนอนที่นี่นะฮะถ้ามาชัยนาททุกครั้งก็จะมานอนที่แฟนตาซีรีสอร์ทก็คือเหตุการณ์ที่ถ่ายติดเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บินผ่านดาวศุกร์นะครับตอนนี้กำลังจะคืนห้องพักเพื่อที่จะ move ไปนครสวรรค์นะครับไปสอคอบบ้ากันนะครับผมเดี๋ยวคืนกุญแจก่อนนะครับ ขยี้ขยี้ คืนกุญแจนะฮะคืนกุญแจเสร็จนะครับผม ออกมา เจอขยี้แวะมาหาเพื่อนครับ ออสซี่ฮะเกี๊ยวปลาตัดใหม่นะครับ ซึ่งออสเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยผมเรียนราชภัฏ นครสวรรค์ นะเนี่ย รถจอดนี่นะครับแล้วก็ ทานเกี๊ยวปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูอะไรฮะมาดูอะไร นี่คือรถเพื่อนผมครับ นี่คือรถเพื่อนผม เดินไปกินกาแฟร้านนี้มาฮะแล้วก็เดินผ่านรถเพื่อนผมผมก็เลยถามว่าเอ้ยรถใครวะ รถกู หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด เป็นไงฮะ โหดไหม เอาละฮะ ตอนนี้ผมอยู่ปากทางเข้าแล้วนะครับ ก็คือขับมาเส้นหนองปลิงนะ ผ่านสถานีตำรวจภูธรหนองปลิงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ห่างจากค่ายจิรประวัติประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า เขียนว่า วัดคีรีสวรรค์หรือง่ายๆเลยคือทางเข้าเขากะลาแหละนะครับ เพราะว่า ทางเข้าเดียวกับโรงเรียนนะครับ บ้านเขากะลานะครับผม ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน และข้างหน้าเราคือเขากะลานะครับ นี่คือเส้นทาง ที่จะเข้าเขากะลานะครับ ดูรถคันนี้ครับ เป็นไงฮะ เป็นยังไงครับ ขยี้จนนาทีสุดท้ายก่อนถึงสอคอบรานะครับผม นี่ก็เป็นวัดนะครับ แล้วก็โรงเรียนเขากะลานะครับ ทางเข้านะครับ ก็คือเข้าข้างวัดเลยนะครับ นะที่เราจะนอนกันคืนนี้นะฮะสังเกตการณ์กันคืนนี้ นะ ไม่ได้มาหลายปีมากนะครับ บรรยากาศยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเชิงเขากะลาสองฟากข้างก็จะเป็น ทุ่งข้าวโพดนะฮะเหมือนในหนังเลยนะครับ เป็นทุ่งข้าวโพดอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนในหนังเลยนะฮะ
ของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้วนะครับสอคอบรานะครับ นี่นะฮะ โลโก้เขาเป็นเอเรียนชัดเจนนะครับนี่ หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เจ้าของสถานที่สอคอบรานะครับผม
เชิญครับเชิญเลยครับ
จริงๆสถานที่นี้ก็คือเป็นค่ายลูกเสือใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าเปิดเป็นค่ายลูกเสือแล้วสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะมาเข้าค่ายเนี่ย จะมีช่วงไหนอะพี่
ก็มีตั้งตั้งแต่ ตุลา
อ๋อเริ่มต้นตุลา
ตุลาถึงมีนาครับ
อ่า
หกเดือนเลย
แล้วช่วงนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่อยากมาสังเกตการณ์
ช่วงนี้ ก็ได้รับ
มาพักได้
ครับใช่ครับ
อืม
รับทั่วไปเลย
กางเต็นท์ได้
ครับ
แล้วก็มีห้องพักด้วย
ใช่ครับ
อ่า เล่าเหตุการณ์วันที่ไปขอนแก่นให้หนะครับที่บอกว่าเจอมาเป็นยานจอดใหญ่
ไปเจอคือผมอะอยู่ที่อยู่ที่เขากะลาเนี่ยคือเจอปกติทุกคืนอยู่แล้วนะครับ
ๆครับ
แต่วันนั้นไปขอนแก่นเนี่ยผมไปเจอคือเป็นลำใหญ่มากๆเป็นเห็นถึงช่องหน้าต่างเลย
ครับ
เห็นถึงช่องหน้าต่างที่แบบ หมุนมาแต่ไกลตอนแรกผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนดาวปกติ แต่ทีนี้พอเริ่มเมฆออกคลายออกปุ๊บเขาค่อยๆใหญ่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 แล้วก็หมุนหมุนรอบตัวเขาอะครับเป็นเห็นถึงช่องหน้าต่างเลย
ครับ โอ้โห
ผมก็ตกใจมาก
ไม่ได้คว้าอะไรถ่ายทันไหม
ไม่ทันนะครับไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย
<laughs> อยู่ในตัวเมืองเลยเหรอครับ หรืออำเภออะไรฮะ
ไม่อยู่บ้านไผ่แยกบ้านไผ่ครับ
อ๋อ บ้านไผ่
ครับ
แถวแถวบ้านพี่บอลพระดอนแน่เลย
ครับครับ
อ่า
เนี่ยแล้วก็ผมเขาลูกนี้นะครับ ผมเคยเจอใหญ่มากๆ เจอช่วงหกโมงเย็นโพเพกัน
ครับก็คือเขากะลานี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตรงยอดยอดนี้นะครับ ที่เป็นปล่อง
ครับ
เหมือนปล่องภูเขาไฟกลมๆ แล้วก็ขึ้นมาเหมือนดวงจันทร์ใหญ่มากๆเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ย แล้วก็หายวับ แต่คือไปช้าๆนะครับ
อืม
ไม่ได้ไปไว
อืม
ตอนนี้ผมกำลังจะจัดทริปขึ้นเขาไปดูว่าข้างหน้าข้างล่างอ่ะ คือผมเคยหย่อนหินลงไปแล้ว ก้อนใหญ่ๆนะครับ
ครับ
และมันไม่มีเสียงกระทบอะไรเลย มันหายไปเลยครับ
บุ๊บหายไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่ามันเป็นเหมือนปากปล่องภูเขาไฟ
ใช่ครับลึกมาก
มีใครขึ้นไปสำรวจหรือยังฮะ
มีผมกับคนงานไป
อ๋อ หมายความว่าทาง อ่า คนอื่นก็ยังไม่มีใครทราบ
ยังครับยังครับ
อ๋อ
เป็นปล่องที่ใหญ่มากๆ เหมือนมีคนมาทำไว้ครับ แล้วก็ลึกมากเลย
ครับ
แล้วก็ข้างบนเขาจะมีต้นเครือเถาที่เขาเรียกว่าเครือเถาหลง ถ้าข้ามไปก็เหมือนหายไปเลย
อ๋อ
ข้ามมิติไป
ใช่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 ผมเคยได้ยินอันนี้อยู่
ครับ คือรอบรอบปล่องเนี่ยจะเป็นเครือเถาหลงล้อมรอบเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นลานกว้างสบายมากเลยครับ แต่ก็ใช้เวลาเกือบวันเดินขึ้นนะครับ เกือบวันหนึ่ง
เห็นแค่นี้นะครับ
ครับ โอ้ปีนต้องปีนตลอดเลยนะครับ
อ๋อ
ผมกำลังแบบฟิตหาทีมงานขึ้นขึ้นไปต้องไปนอนค้างนะครับ
เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาขึ้นไปสำรวจกับพี่หนุ่ม เพราะว่าผมชอบวิ่งเทรลอยู่แล้ว
ครับ
วิ่งบนป่าบนเขาเนี่ยผมชอบอยู่แล้ว
ในนี้จะมีถ้ำเยอะนะครับ ในนี้ถ้ำเยอะ
เดี๋ยววันนี้พี่หนุ่มพาผมขึ้นไปเขากะลาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับ
ผมจะขออนุญาตขึ้นไปไหว้พระเฉยๆนะครับ
ครับ
แต่การสังเกตการณ์ในค่ำคืนนี้ผมจะขออนุญาตเนี่ยที่ลานกิจกรรมเนี่ยแหละเป็นลานกลางเต็นท์เนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวกลางคืนพอเราปิดไฟข้างล่างให้มืดสนิทข้างบนท้องฟ้าจะสว่างเห็นดาวหมด แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศภาพ ในค่ำคืนนี้ไปให้ดูว่า เราเจอกับอะไรบ้างนะครับผม ยืนคุยกับพี่จ่าหนุ่มนะครับ ก็คือ ตื่นเต้นเพราะว่า สถานที่แห่งนี้นะครับ พี่จ่าหนุ่มบอกว่าพบเจอเขาบนภาคพื้นดินบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเขาก็เจอนะฮะ เจอหลายสายพันธุ์มากนะครับ สายพันธุ์หลักๆ ก็จะมีมี grey เนาะ grey ที่เป็น
ครับ
เทาๆตัวเล็กๆนะครับ ที่เราเห็นกันตามในหนัง แล้วก็มี reptilian reptilian ที่เป็นหัวแบบเป็นกิ้งก่าที่ แปลงกายได้นะครับ ที่เราดูในสารคดีต่างประเทศที่มีบุคคลสำคัญเนี่ยเป็น reptilian กันหลายหลายหลายท่าน ที่ดวงตาเขาจะเหมือนงูครับพริบๆได้อย่างเงี้ย แล้วก็ กายละเอียดที่เป็นเป็นร่างโปร่งแสง เดี๋ยวให้พี่หนุ่มเล่าให้ฟัง
อ่าเรื่องของ ภาคพื้นดินนะครับ มนุษย์ต่างดาวเนี่ย คืออยู่ที่เนี่ยผมจะเจอบ่อยแล้วก็ลูกค้าเจอบ่อยมาก คือถ้าพันเกเนี่ยเขาจะวิ่งเหมือนกุมารทองวิ่งเหมือนเด็กแถวเนี้ยครับเจอบ่อยลูกค้าเจอบ่อย
ครับ
แล้วก็ พัน อิตาเลียนน่ะผมก็จะเจออยู่แถวนี้
ครับ
อยู่หลังกองอำนวยการผมนะครับคือจะ
ที่ที่เป็นแล้วหัวเขาเป็นแบบเหมือนกิ้งก่าเลยอะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นิ้วก็จะเป็นประมาณสามนิ้ว
ครับ
ครับ แต่เขาเขาไม่ อะไรอะเขามาดีนะครับที่ผมเจอคือเขาก็
ครับ
ไม่เคยทำอะไรเรา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับในนี้
อืมกายละเอียดนะครับ
การละเอียดนี่ผมเจอบ่อยมากคือตอนแรกผมนึกว่าผีแต่ สังเกตตลอดคือผมเป็นคนกลัวผีแต่เจอเขาแล้วเขาก็เหมือนยืนอยู่เฉยๆแล้วก็เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยครับ
ร่างโปร่งแสง
ร่างโปร่งแสง
อืม คือเราเราแยกแยะยังไงว่าระหว่างต่างดาวกับวิญญาณหรือผู้ผีเราจะรับรู้ด้วยจิตเราเลยใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
ว่าไม่ใช่ผีแน่นอน
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าผีเนี่ยผมสัมผัสได้อย่างคือ ผมก็เป็นคนกลัว <laughs> ถ้าเจออย่างเงี้ยก็กลัวเลยครับ
อ่า ต้องบอกว่าพี่หนุ่มเป็นรับราชการทหารด้วยนะคือเรื่องพวกนี้คือไม่เคยเชื่อมาก่อนแล้วก็ไม่ใช่คนที่นี่ด้วยแต่ทำไมก็ไม่รู้ทำให้ได้มาอยู่ตรงตีนเขากะลาเลย
ครับ ใช่ครับ
มีเหตุการณ์ไหมทำไมต้องมาอยู่ที่นี่พี่พี่หนุ่มคนจังหวัดอะไรฮะ
คนนครสวรรค์เนี่ยแหละครับอยู่ในตัวเมือง
แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่แถวนี้
ใช่ครับก็มาซื้อที่ที่นี่ทำเพื่อทำแคมป์ลูกเสืออย่างเดียว
อยู่ในตัวเมือง ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะเกี่ยวกับ ufo เลยไม่รู้เรื่องเลยครับแต่พอมาอยู่แล้วผมเริ่ม
ครับ สัมผัส
สัมผัสเริ่มเจออะไรแปลกๆแต่ผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าผมไม่เคยเห็นตอนแรก
ครับ
คือผมเจอเจอทุกวันทุกวันเจออะไรที่มันแปลกๆเจอบนท้องฟ้ามั่งวิ่งเหมือนดวงจันทร์วิ่งเข้ามาหาผมแล้วก็วาบหายไปอย่างเงี้ย
ครับ
เจอบ่อย
โอเคขอบคุณครับ ที่พักของเราก็จะเป็นแบบแนวเอ่อเข้าค่ายอะครับเป็นแนวแคมป์เลยนะฮะมีพัดลมนะครับเพราะว่ากลางคืนเขาบอกว่าอากาศเย็นไม่ต้องใช้แอร์ก็อยู่ได้แล้วนะครับผมก็จะเป็นแนวแบบสบายๆสายลุยๆอย่างเรานี้ได้หมดทุกที่นะครับ
คือข้างล่างเป็นขาเหล็กข้างบนเป็นคน
อันนี้เห็นเหมือนต้องคาราเมลเลยอะ
ครับ แล้วเขาก็วิ่งคือทุกคนกรี๊ด วิ่งเข้าไปตรงหลังห้องน้ำเด็ก คือวิ่งตามกันไปอะครับ
อันนี้คือเห็นคนละครั้งกับรอบต้องคาราเมลใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนละครั้ง
เพราะว่าต้องก็เห็นถนนเส้นนี้ที่เข้ามาคือเห็นเป็นขาเหล็ก
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วผมก็ดุลูกค้าว่าบอกแล้วเวลาเห็นให้เงียบกันไว้อันนี้เขาวิ่งตามขับกันไปครับ เขาก็เลยหายไปเลย
อ๋อ ชัดเจนนะครับที่นี่นะฮะ ยู เอฟ โอ Club นะครับ กาแฟอาหารเครื่องดื่มที่พักจุดกลางเต็นท์ส่อง ufo นี่คอนเซปต์ชัดเจนมาก ขับ เอ ที วี ขึ้นเขาไหว้พญานาคนะครับติดต่อเบอร์นี้เลยนะฮะอาจารย์หนุ่ม นะครับสอคอปราไปเดี๋ยวเราไปเขากะลากัน
แต่ถ้าแบบวาร์ปอะไรเงี้ย เพราะพี่เจอบ่อยไหมครับ
บ่อยครับถ้าวาร์ปยิงแฟลชอะไรเจอเป็นเรื่องปกติแล้วครับ
ใช่ครับ
นี่คือทางขึ้นลัดหรือหลัก
หลักอันนี้ทางหลัก
อันนี้ทางหลักก่อน
เดี๋ยวพอถึงตีนเขาแล้วก็จะขึ้นทางลัดแล้วครับ
อ๋อเพราะว่าทางหลักมัน
พังหมดแล้วครับน้ำเซาะถนนพังหมดแล้วครับ
พัง
เดี๋ยวต่อไปอบตก็จะ ทำถนนลาดยางเข้ามาถึงข้างบนเขาแล้วครับ
ก็คือตอนนี้ทำเรื่องเอ่อเป็นป่าชุมชนเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวมีชาวบ้านเข้ามาพัฒนาพื้นที่
ใช่ครับมาดูแล
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
ครับ
ในอนาคตเร็วๆนี้นะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะ วงแตกเลยวิ่ง <laughs> กลับแคมป์กัน
แก๊งจักรยานเหรอครับ
ครับ
อืมน่ากลัวมาก ดูครับต้นไม้ มีความแบบ โอ้ บรรยากาศเหมือนแบบ ป่าอะไรดี <laughs> ป่าเมซอนเหรอ โอ้ เอาละครับ
ประมาณ
ขึ้นทางลัดนะครับ
ไม่ถึงสิบนาทีครับถึง
ต้องเดินป่า ไม่ถึงสิบนี่คือสิบนาทีหรือสิบกิโลพี่
สิบนาทีครับ
โอ้ ถ้าสิบกิโลทางขึ้นสี่สิบห้าองศาอย่างนี้เรียบร้อย
สิบนาทีนี่เหนื่อยนะครับเนี่ย
<laughs> โอเคผมพร้อมมาเทรลอยู่แล้วฮะวันนี้
ลูกนู้นนะผมบอกเลย ยิ่งกว่านี้เยอะ
นี่ขึ้นไม่ถึงห้านาที สามนาที นี่คือทางหลักสมัยก่อนฮะ ที่บอกว่าพังแล้วคือเป็นอย่างนี้นะฮะทางหลัก นี่นะฮะทางหลัก นี่ทางหลัก กะจะวิ่งสักห้ากิโล วันนี้ไม่วิ่งแล้ว
ไม่ไหว อ่ะ
มีผู้ต้องสงสัยแอบมองเราอยู่ครับพี่หนุ่ม
อะไรนะฮะ
มีผู้ต้องสงสัยแอบมองเราอยู่
เต็มเลย
บนท้องฟ้าครับ <laughs> นี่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  แอบอยู่เปล่า <laughs> ถึงแล้วนะครับ เขากะลานะครับ ซึ่งโซนนี้จะเป็นโซน โซนประจำของท๊อฟฟี่สมัยก่อนที่ขึ้นมาจะมานั่งโซนนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เหมือนกับว่าศาลาเอาไว้พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลกันตรงนี้นะฮะอาจารย์เจริญอาจารย์สมจิตอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่คือ ทางขึ้นนะครับผมนี่นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน บรรยากาศก็ เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือ หญ้ามันขึ้น รกร้างปกคลุมนะครับเนื่องจากปิดมานานมาก นะครับนี่คือเป็นลานที่เรา มานั่งสมาธิ สื่อสารกับ ต่างดาวนะครับตรงนี้นะครับ เป็นความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเดิมครับ เหมือนเสียงพญานาคไหมครับ เหมือนไหมครับ จินตนาการล้ำเลิศ ตอนนี้ก็เป็นเป็นที่รกร้างไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็เคยอาจจะเป็นที่พักของสงฆ์หรืออาจจะเป็นคนที่ดูแล บนนี้นะครับดูดูรหัสเขาฮะดูรหัสเขา นี่ครับรหัสจักรวาลของชาวดาวนะครับ ทำไมเราต้องเจอเลขนี้กันบ่อยๆนะครับ เป็นการยืนยันนะฮะ ตอนนี้ลงมาที่เชิงเขากะลานะครับก็จะเป็นทุ่งข้าวโพด ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้ลงข้าวโพด นะฮะก็จะเป็นสถานที่ที่ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนที่ขึ้นมาบนเขากะลามักจะเห็น นะครับต่างดาวเขาเดินตรงบริเวณนี้เป็นประจำนะครับที่เป็นร่างเรืองแสงนะครับพอขับรถลงมาเพื่อที่จะตามหาเขาก็วุบวุบวุบแล้วก็หายไปนะคือโซนนี้นะครับที่เขาบอกว่ามักจะพบเห็นบ่อยครั้งที่เขามาเดิน อยู่ภาคพื้นดินนะครับ ตรงนี้เลยเหมือนในหนังมากเลยอะเหมือนในหนังฝรั่งอะนะฮะบรรยากาศอะ โคตรเจ๋ง
เมื่อวานตัวเองก็เห็นตอนกลางวันไม่ใช่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่อยๆมาแล้ว แฝงมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะ มาแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวกลางคืนจัดให้หนักๆครับ
ออเดิร์ฟ
ฝนตกหนักมากมาก หลังคาแทบจะถล่มทลายนะฮะ เหมือนปีหกสามตอนที่เรานั่งสัมภาษณ์กัน บนรีสอร์ทก่อนที่จะลงไปสังเกตการฝนตกหนักนี้เลยนะฮะไม่เป็นไรหัวค่ำอยู่ครับปล่อยให้ตกไปเลยนะฮะตกให้เต็มที่ ดึกๆหลังเที่ยงคืนไปแล้วขอให้หยุดแล้วฟ้าเปิดนะครับภาวนาอย่างนั้นนะฮะ
โอเคครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเวลาประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่งนะครับ ฝนเพิ่งหยุด เหตุการณ์วันนี้เหมือนเหตุการณ์วันที่สิบหก ย่างเข้าวันที่สิบเจ็ดของเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่อ่างเก็บน้ำไทรทองนครนายกคือหัวค่ำฝนตกหนักมาก แล้วดึก ฝนหยุดแล้วนะฮะตอนนี้ท้องฟ้าก็ยังปิดอยู่นะยังไม่เคลียร์นะครับผมแต่ สิ่งที่เรากำลังจะ พาคุณผู้ชมไปดูนี่คือเราจะพาไปดู ภาคพื้นดินที่พี่หนุ่มนะฮะเนี่ยให้เกียรติถ่ายให้เราด้วย จะพาผมไปสังเกตการณ์นั่นคือด้านหลังเนี่ยครับที่พี่หนุ่มบอกว่าเห็น เขาเป็นในรูปแบบของกายละเอียดก็คือเป็นโปร่งแสงบ่อยครั้งนะครับ นักท่องเที่ยวหรือคนที่มาสังเกตการณ์ก็มาสัมผัสที่นี่บ่อยครั้ง ที่นี่เขาจะเห็นประมาณสามสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็คือที่อยู่บนภาคพื้นดินนะก็จะมี มี grey grey ก็คือเป็นที่เราเห็นกันบ่อยๆในอินเทอร์เน็ตก็คือร่างสีสี grey เลยฮะสีแบบ สีบรอนซ์อย่างเงี้ยนะฮะสีเทาตัวเล็กๆ แล้วก็กายละเอียดก็คือจะเป็นร่างโปร่งแสงนะครับผมแล้วก็ reptilian ที่เป็น คล้ายๆกิ้งก่า อ๋อแล้วก็มีแซมมาอีกหนึ่งท่านที่ พี่หนุ่มเห็นเหมือนคุณต้องคาราเมลก็คือข้างล่างครึ่งล่างเป็น เป็นเหล็ก
เป็นขาเหล็ก
เป็นขาเหล็ก
ครับข้างบนเป็นเป็นตัวมนุษย์นะครับ
แล้ว ข้างบนเป็นตัวมนุษย์
ใช่ครับ
อ่า แต่เดี๋ยวเราจะไป สังเกตการท่านไหนฮะ
ด้านหลังด้านหลังครับ
ด้านหลัง ที่เป็นกายละเอียดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ เนี่ยที่ผมส่องไฟนะครับจะเห็นบ่อยมากๆคือจะเห็นเป็นการละเอียดเขาจะยืนมอง เหมือนมองตอบโต้เราตลอดเวลาครับถ้าเรามองเขาก็มองเรา
ฮะ ฮะ
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว แวบเลยผมอะ
เห็นอะไรครับ
ไม่รู้ครับแวบเดียว
เมื่อกี้ตอนช่วงเย็นที่ผมวิ่งผ่านอ่ะคือจุดนี้เป็นจุดนี่แหละที่ผมบอก
ครับ
จุดมุมเนี่ยหัวโค้งเนี่ยครับที่
ไม่แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็น
ขนลุกตลอดเวลา
ผมเห็นนะตรงโคนต้นสนอะเหมือนเดินแวบเงี้ย
แล้วเราเข้าไปดูไหม
ได้เลยครับ
ไปครับ
เวลาเห็นอยากให้คนอื่นเห็นเหมือนกัน
เมื่อสักครู่นี้ผมเดินเข้าไปตรงจุดที่พี่หนุ่มบอกว่าเห็นเขาบ่อยๆแล้วนะฮะพี่หนุ่มเห็นแวบหนึ่งแต่คือ ไม่รู้เป็นคืออะไรนะฮะแล้วก็หายไปแล้วแต่ผมว่าไม่เห็นนะฮะไม่เห็นแล้วเข้าไปก็ไม่มีอะไร นะครับเพราะว่าเอาไฟฉายส่องเข้าไปด้วยถ้าเป็นเขาก็คงไม่อยู่เหมือนกันถ้าผมเป็นเขานะ ไม่เป็นไรเพราะเราบุ่มบามเข้าไปนะครับตรงจุดนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เราจะไป ไปไหว้ พี่หนุ่มบอกว่าชื่อแม่แตงครับแม่แตงนี่เป็นเป็นใครนะพี่หนุ่ม
เป็นผีตายท้องกลมสมัยก่อนครับ
คือตายณที่ตรงนี้ครับ
ตายณตรงนี้เลยครับ
อ๋อโบราณขนาดอายุขนาดประมาณไหนฮะ
ประมาณแปดสิบปี
อ๋อแปดสิบปีแล้ว
ครับ
แม่แตงนี่คือบุคลิก ลักษณะนิสัยใจคอ
ใจดีครับใจดีมาก
ใจดีนะ
แล้วก็ลูกชายชื่อหนูแดง
อ๋อลูกชายชื่อหนูแดงเหมือนกันนะครับ
ครับ
เหมือนเหมือนชื่อลูกชายของแม่นาคใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยผมเอาบอลถวายตรงเนี้ยตอนกลางวันเลยนะครับ
ฮะ
กิ้งเลยกิ้งไปกิ้งมาลมไม่มีนะครับวันนั้น
อ๋อลูกบอลถวายลูกแม่แดง
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ใครมาทำศาลให้พี่หนุ่มทำเองครับ
ทำกับมือคือบอกกับท่านไว้ว่า จะทำทุกอย่างด้วยมือตัวเองไม่ซื้อ
อืม โอเค
และแกก็ให้โชคบ่อยมาก
ก็เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาต แม่แตงบอกกล่าวแม่แตงเรียบร้อยแล้วก็ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายนะครับ เจ้าของสถานที่นะครับในการ มาสังเกตการณ์ในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านเปิด นะครับ เปิดท้องฟ้า เปิดประตูมิติ เปิด ภพภูมินะครับ อนุญาตนะครับให้ทูตที่มาจากต่างดาวนะครับ ได้มาปรากฏหรือมายืนยันถึงการมีอยู่จริงของพวกเขานะครับ ต้องต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน มีหลายๆคนถามว่าทำไมต้องจุดธูปด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นขั้นตอนของผมตามความเชื่อของผมเองนะ ก็คือในการจุดธูปเนี่ยผมจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็เจ้าของสถานที่ไม่ได้จุดธูปบอกต่างดาวนะครับ ในเรื่องของต่างดาวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยนั่งสื่อจิตอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ขอเจ้าของสถานที่เขาก่อนนะครับ มาบ้านเขานะครับ ให้เขาเปิดประตูต้อนรับแขกที่มาจาก เป็นอาคันตุกะที่มาจากต่างดาวก่อนนะครับผม ตอนนี้จุดธูปบอกกล่าวเรียบร้อยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะนั่งสมาธิสื่อจิตนะครับ เพราะตอนนี้ เที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งละนะครับผม เป็นไงฮะ ฝนตกหนักเมื่อกี้นี่หนักแบบฟ้าถล่มทลาย
ใช่ตอนนี้เงียบ
ตอนนี้เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บเลย
แล้วฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับผม ฟ้าเริ่มเปิดนะฮะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เริ่มมี การเคลื่อนตัวของก้อนเมฆออกไปแล้วนะฮะ
กำลังสมกฎอย่างเงี้ย ชัด
พระจันทร์ทรงกฎแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะตีสองสี่สิบสี่นาทีนะครับ นี่นะครับ เอาแล้วนะฮะ มีปรากฏการณ์อะไรที่แบบ หวือหวาแปลกๆให้เราเห็นแล้วนะครับ พระจันทร์ทรงกฎตอนตีสองสี่สิบสี่นาที อ่า นี่ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ สุดยอด เขียวๆนี้ไม่ใช่นะฮะ เขียวๆนี้เป็น แสงจากกล้องเรานะครับ เม็ดเขียวๆนี่ไม่ใช่นะครับ ตีสี่นะฮะตอนนี้ ถ้าบินเข้าดวงจันทร์จะ สวยงามมากนะครับ จุดเขียวๆนี้ไม่ใช่นะฮะ <laughs> นะครับตอนนี้เราสังเกตการอ่าตรงนี้ใช่นะครับ ตรงนี้ดาวนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ตรงนี้ดาวนะเอาจุดเขียวๆไปแตะดาวนะครับ นี่ดาว นะครับ และนี่คือ หนึ่งในบททดสอบความอดทนของ คนที่เฝ้า สังเกตการณ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะฮะ จาหนุ่มก็น่าจะเข้าไปพักผ่อนละ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญทริปเนี้ย ก็เป็นเรื่องน่าแปลกที่ ผมเชิญชวน สมาชิกในกลุ่มผม ไปหลายคนมาก ไม่มีใครว่างเลยสักคนเดียว ทำให้ทริปนี้ผมมาคนเดียวเลยนะฮะ ผมเดินทางคนเดียวนะครับ ไม่มีใครเลยนะฮะ นอกจาก มาหาจ่าหนุ่มที่นี่ และจ่าหนุ่มก็ต้อนรับอย่างดี และณตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับ ยังไม่มี วี่แววว่า จะมีความเคลื่อนไหวบนท้องฟ้าเลยนะครับ ก็ อ้าวไม่เป็นไรครับ ทดสอบความอดทนกันไป ถ้าครั้งนี้ ปีนี้ไม่ได้มา ก็ไม่เป็นไร ผมก็ได้เรียนรู้ในบรรยากาศใหม่ๆนะครับ ได้มาฟังจาหนุ่มเล่าในเรื่องที่ ผมไม่เคยได้ยินนะครับ ในเรื่องของการ มาเดินหรือมาอยู่บนภาคพื้นดินของ พวกเขานะครับ ก็ ถือซะว่ามาฟังเรื่องเล่ามาฟังประสบการณ์ของ คนพื้นที่ คนที่ เป็นเจ้าของ และดูแล ที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ตรงสอคอบบ้านี่นะฮะ ทำไมต้องมาซื้อที่ตรงนี้แล้วมา ฝังตัวอยู่ที่นี่เชิงเขากะลา นะครับ ก็ ทดสอบความอดทนกันไป ถ้า ปีนี้ไม่ได้มาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นเสมอว่า พวกท่านก็ยังมีอยู่จริง คลิป ก่อนๆที่เห็น เขาบินเขามาก็บินจริงครับ คลิปนี้ผมมาเฝ้ารอมาคนเดียว รอยันเช้า ไม่บิน ก็ไม่บินครับ แม้มาถึงเขากะลา นะครับ แม้จะมาถึงที่แหล่งเขาเลยนะฮะ ฐานทัพเขาเลยนะฮะ บทได้เขาจะไม่บินเขาก็ไม่บินนะครับ ก็คาดหวังอะไรไม่ได้ นะฮะ ก็โอเค น้อยใจไหมก็น้อยใจนิดนึง เพราะว่า อุตส่าห์ตั้งใจนะครับ ครบรอบหนึ่งปี ก็มารอ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยัง มีความอดทนและพยายามที่จะ เฝ้ามองท้องฟ้าต่อไป นะครับ โอเคครับ ครับน้องอะไรนะ
เบิร์ดครับผม
น้องเบิร์ดน้องเบิร์ดเอ่อบูชิวนี่
ครับ
บูชิวโอ้โหอุตส่าห์เอาขนมมาฝากตอนเช้าตรู่รู้ได้ไงว่าพี่ท๊อฟฟี่อยู่ถึงเช้า
เห็นพี่โพสต์อยู่ <chuckles>
อ่าเป็นไงฮะเขากะลานะตอนนี้คือทางขึ้น
ทางเสียพี่เสียหมดเลย
ตาม เสียใช่ไหม
ทางขึ้นแบบตามรถนะครับ ทางรถอะเสียหมดตั้งแต่มีข่าวมา
ตั้งแต่มีข่าวก็ทางเหมือนปิดไปเลย
ใช่ครับ ทางปิดไปเลย พอเขาปิดป้ายทางก็ ต้นไม้ดินอะไรถล่มลงมาหมดเลยพี่
เหรอเหมือนเหมือนกับว่า
ครับ เหมือนเขาปิดทางไปเลยอะ
อ๋อแล้วปกติส่วนตัวเราเคยเจอไหม
ไม่ค่อยได้เจอครับพี่
ufo
แต่เคยได้ยินข่าวว่ามีคนมาเห็นเยอะ
อ๋อ
บางทีก็เห็นเป็นแสงลงมาเงี้ยครับ
ครับ
แต่ แต่นั้นนานแล้วครับ หลายสิบปีแล้วพี่
อืม
ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยอะ
อืม
ครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ขากลับครับก็รหัสเขาก็มาตัดหน้าเหมือนเดิมมายืนยันว่าเมื่อคืนน่าจะมีเหตุการณ์นั่นแหละแต่ฟ้าฝนมันไม่เป็นใจนะครับก็เขาคงจะอยู่รอบๆเรานั่นแหละนะครับก็เชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะผมไปไม่น่าจะเสียเที่ยวแต่เก็บภาพดาววิ่งมาฝากไม่ได้เท่านั้นเองนะโอเคครับเดี๋ยวงานหน้าจัดให้หนักๆครับขากลับครับยังจะมาแซวอีกนะเออแสดงว่าเมื่อคืนก็อยู่แหละนะครับอยู่แต่ไม่สามารถถ่ายติดยานได้เพราะว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับเนี่ยเขาก็มายืนยันเนี่ยว่าเมื่อคืนเขาอยู่เนี่ยเอาแยะเอาแยะมาแยะมาแย่กันอีกแยะ